สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มการ์ดวันพีซกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็ไปสุ่มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้เลยครับ ผมสุ่มมาทั้งหมด 2 ร้านนะครับ ซองก็จะเป็นสีที่แตกต่างกันไปครับ ร้านแรกครับผมซื้อมาทั้งหมด 10 ซองนะครับ ส่วนที่เป็นซองสีดำครับ แล้วก็ร้านที่2นะครับเป็นซองสีน้ำตาล ผมซื้อมาทั้งหมด 2 ซองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ line up กันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มจากร้านแรกด้านบนครับ นี่ก็จะเป็น line up ของร้านแรกนะครับ มีทั้งหมด 100 ซองครับ ซองอยู่ที่ราคาซองละ 500 เยนนะครับ ก็ราคาค่อนข้างถูกครับ แล้วก็มีการ์ดที่น่าสนใจหลาย ๆ ใบนะครับ อย่างเช่นการ์ดใหม่ครับ เป็นการ์ด special ของอุตะใบนี้ครับ แล้วก็มีการ์ด Secret Parallel ของอุตะใบนี้นะครับ แล้วก็การ์ดใหม่ล่าสุดเลยครับ เป็น Leader Parallel ของลูฟี่ใบนี้ครับ แล้วก็ยังมีการ์ดใหม่ๆหลายใบนะครับ อย่างเช่นการ์ดครบรอบ 1 ปีของการ์ด One Piece นะครับ อันนี้ก็มาจากล็อตใหม่ล่าสุดครับ แล้วก็ยังมีการ์ดอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Baby Five อันนี้ก็มาจากล็อตใหม่นะครับ แล้วก็มีการ์ดของนามิครับ แล้วก็มีการ์ด Leader Parallel ของ Crocodile นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าได้มานี่คุ้มมากๆเลยครับ เพราะว่าการ์ดด้านบนนี่ก็ราคาหลายพันอยู่นะครับ แล้วเกิดจากการสุ่มแค่ 500 เยนถ้าได้นี่ต้องคุ้มมากๆเลยครับ เนื่องจากการ์ดไม่แพงผมก็เลยซื้อมาทั้งหมด 10 ซองครับ ตามที่เห็นด้านบนอันนี้เลยครับ ต่อมานะครับ ส่วนของซองสีน้ำตาล 2 ซองด้านล่างนี้ครับ ที่ผมซื้อมา 2 ซองเพราะราคามันค่อนข้างแพงครับ ไปดู line up กันดีกว่าครับ นี่ครับทุกคนแล้วนี่ก็คือ line up ของการ์ดร้านที่ 2 นะครับ เป็นการ์ด One Piece ครับ มีทั้งหมด 50 ซองนะครับ ซองละ 10,000 เยนครับ แพงมาก ๆ เลยครับ นั่นก็คือสาเหตุที่ผมสุ่มมาแค่ 2 ซองเท่านั้นเองครับ line up ก็จะมีตามนี้เลยครับ ดีมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าใน 50 ซองเนี่ยเราสามารถที่จะได้การ์ดใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็น Secret Parallel นะครับเวอร์ชัน comic ของลูฟี่ครับ ซึ่งราคาของการ์ดใบนี้สูงถึง 150,000 เยนแล้วครับ แล้วก็ยังมี Secret Parallel Comic ของลอกับคิดนะครับ ของลอเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8 หมื่นเยนนะครับ ส่วนของคิดก็จะอยู่ที่ราวๆ 60,000 เยนครับ แล้วก็ยังมีการ์ดที่น่าสนใจหลายใบด้านล่างเลยนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นการ์ด special ของนามิ อุตะครับ แล้วก็ของยามาโตะนะครับ การ์ด Leader Parallel ของรีเบคก้านะครับ ของวีวีการ์ด special ของบัวแฮนค็อกครับ แล้วรางวัล last one ครับทุกคนเป็นการ์ดของเอสครับ ซึ่งราคาของการ์ดใบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 140,000 เยนครับ คุ้มไหมครับทุกคน ถ้าได้การ์ดดีๆมาสักใบหนึ่งนี่คือคุ้มมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยสุ่มมาทั้งหมด2ซองครับ แล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูล line up ของการ์ดทั้ง 2 ร้านที่ผมได้มาในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะเริ่มจากการเปิด 500 เยนด้านบน 10 ซองก่อนนะครับ แล้วเก็บการ์ดใบละหมื่นนะครับสองใบนี้ไว้เปิดใบสุดท้ายแล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วลุ้นพร้อมๆกันดีกว่าครับ ตอนนี้ที่ช่องของผมมีระบบ Super Thanks แล้วก็ระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยครับ โอเคมาครับทุกคนเรามาเริ่มจากซองแรกของการ์ดซองละ 500 เยนกันก่อนดีกว่าครับ เขาบอกว่าข้างในจะมีการ์ดใส่อยู่ทั้งหมด 3 ใบนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีอะไรใส่ไว้บ้างครับ นี่ครับเรามาดูซองแรกกันครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อน เห็นการ์ดแบบนี้น่าจะไม่ใช่การ์ดธรรมดานะครับ แต่มันไม่วิงครับ มาลุ้นพร้อมๆกันครับ ชึบ โอ้ เป็นการ์ด UC นะครับ Uncommon ของ Boa Hancock ครับ แล้วการ์ดใบนี้ผมมีแล้วด้วยนะครับ ไม่แพงครับ อยู่ที่ราคาหลักร้อยครับ นี่ครับ ถือว่าไม่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ให้การ์ดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ดีกว่าได้เป็นการ์ดธรรมดาแล้วมันไม่มีคุณค่าอะไรเลยครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาซองที่ 2 กันครับ หวังว่าจะมีการ์ดแพงๆออกมานะครับทุกคนครับ เอามาจากซองก่อนครับ ขอลองกรีดดูก่อนนะครับ โอเค ด้านนี้ไม่มีอะไรครับ น่าจะอยู่ด้านนี้ครับ อ๋อเหมือนกับเมื่อกี้เลยครับ เป็นการ์ดที่ไม่ใช่การ์ดธรรมดา แต่ก็ไม่ใช่ parallel นะครับ มาครับ ชึบ โอ้ เป็นการ์ดของคาเบนดิชูนะครับ อันนี้เป็นการ์ด common ครับ น่าจะเป็นหนึ่งในการ์ด promo นะครับ ที่เขาแถมมาในกล่องอยู่แล้วครับ วางไว้ตรงนี้ครับ หรือว่ามันจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน เป็นการ์ดที่เป็นการ์ดสวยครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่การ์ด parallel ครับ ซึ่งผมคิดว่ามันดีนะครับ ดีกว่าให้การ์ดธรรมดาแล้วเราก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ครับ ซองที่ 3 ครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรครับ หรือว่าจะอยู่ด้านนี้ครับอุ้ยทุกคนครับ การ์ดดีๆออกมาแล้วครับ แล้วนี่ไม่ใช่การ์ด promo ธรรมดานะครับ เพราะว่ามีความวิบวับอยู่ครับ มาครับ มาลุ้นกันครับทุกคน 1 2 3 ชึบ ออกมาเป็นการ์ด secret ของวีวีนะครับ แล้วใบนี้ผมมีแล้วด้วยครับ ไม่ได้เป็นการ์ดที่แพงอะไรนะครับราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 980 เยนครับตอนนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ไม่ถูกรางวัลนะครับ แต่ก็ไม่แย่ครับ ดีกว่าการ์ดที่ไม่วิงนะครับ โอเคครับ เรามาลุ้นซองที่ 4 กันต่อดีกว่าครับ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีแค่ 3 ใบเท่านั้นเองครับด้านในด้านนี้ไม่มีอะไรครับ หรือว่าจะอยู่ที่ด้านนี้ครับ ขอลองกรีดดูก่อนนะครับเป็นการ์ดพิเศษที่ไม่วิงครับ น่าจะเป็นซีรีส์เดียวกับ Boa Hancock เมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นการ์ดของ Squad Do นะครับ ผมไม่ค่อยชอบตัวละครตัวนี้เลยครับ นี่ครับซองที่ 4 ครับ มาครับ ต่อไปครับซองที่ 5 ครับ แหม ดีนะครับ ซองละ 500 แล้วได้การ์ดพิเศษแบบนี้ ซองที่ 5 ครับ ครึ่งทางแล้วครับทุกคน ยังไม่มีรางวัลใหญ่ออกมาเลยนะครับ ด้านนี้เป็นการ์ดธรรมดาครับ มาดูด้านนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยว ทำไมรู้สึกสีมันเหมือนการ์ดใบเมื่อกี้เลยอะชึบ ได้ซ้ำสควอตโดมาอีกแล้วครับทุกคนครับ สรุปก็คือผ่านไป 5 ซองแรกนี่เกลือหมดเลยนะครับ จะมีดีก็ตรงเป็น secret นะครับ แต่การ์ด secret ใบนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือยังเจ๊งอยู่นะครับ <laughs> มาครับ ซองที่ 6 ครับ มาช่วยกันเป็นกำลังใจผมหน่อยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับ มาดูอีกด้านหนึ่งครับ เหมือนกันครับ ไม่ใช่การ์ดธรรมดาแต่ไม่ใช่การ์ด parallel ครับ ชึบ ออกมาเป็นเนโกมามูชิครับ เป็นการ์ด common ครับ สวยดีนะครับ แต่ว่าไม่ถูกรางวัลครับ มาครับทุกคนซองที่ 7 ครับ หวังว่าจะมีการ์ด parallel ออกมาเร็วๆนะครับ ตอนนี้ ผ่านมา 6 ซองแล้วยังไม่ถูกรางวัลกับเขาเลยครับ แล้วผมอยากได้การ์ดที่เป็นล็อตใหม่ด้วยกันเหมือนกันนะครับ มาครับทุกคน ซองที่ 7 ครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรครับ อ่ะ เป็นซีรีส์เดียวกันครับ ไม่ใช่การ์ดที่เป็น parallel นะครับ มาครับ ชึบ เป็นโทกิครับ แม่ของโมโมโนสุเกะนะครับ โอ้ยแต่ดีนะครับ 500 เยนเราได้การ์ดพิเศษแบบนี้มาครับ ผมไปซ้ำดีไหมครับเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าได้มาก็คุ้มนะครับ การ์ดพิเศษแบบนี้ครับ มาครับทุกคนซองที่ 8 แล้วครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ย วิงไหมครับเนี่ยทุกคนเหมือนมันจะวิงเลยนะครับ ใบนี้ครับ หรือว่าจะเป็น parallel ครับ มาแล้วครับ จะถูกรางวัลไหมครับ หรือว่าไม่ถูกรางวัลครับ มาลุ้นกันครับ 1 2 3 ชึบออกมาเป็น Secret Parallel ครับ ใบนี้ถือว่าเป็นถูกรางวัลเล็กแล้วกันนะครับ แล้วราคาไม่แพงนะครับ เป็น Secret Parallel ของเพรูนะครับ ราคาของการ์ดใบนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,100 เยนครับ ถือว่าอยู่เป็นการ์ดระดับเดียวกันกับ Secret ของวิวีใบนี้นะครับ เป็นถูกรางวัลแบบเล็กครับ แหม อ่ะ ก็ดีกว่าไม่ถูกรางวัลแล้วกันนะครับ 8 ซองแล้วครับทุกคน ยังไม่ถูกรางวัลใหญ่เลยครับ รางวัลใหญ่มี 10-11 ใบเลยนะครับ แล้วผมยังไม่ถูกนี่คือเศร้ามากๆครับ มาครับอีก2ซองสุดท้ายครับ ซองที่ 9 ครับ มาช่วยกันลุ้นพร้อมๆกันหน่อยครับ อุ้ยทุกคนครับ การ์ด leader ออกมาแล้วครับ แล้วไม่รู้ว่าเป็น leader รางวัลใหญ่หรือว่ารางวัลเล็กด้วยนะครับ การ์ด leader ที่ผมอยากได้นะครับ ก็จะมีของ มีของลูฟี่ครับที่เป็นการ์ดล็อตใหม่ครับ แล้วก็ยังมีของครอคโคไดนะครับที่เป็นการ์ด OP4 ครับ อยากได้ของลูฟี่มากกว่าครับ ขอลองแอบส่องก่อนนะครับ <laughs> ไม่ใช่การ์ดของลูฟี่แล้วครับแบบนี้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สีม่วงนะครับ มาลุ้นกันครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ เป็นการ์ด leader Parallel ของ Crocodile ครับ มาจาก OP4 นะครับ แล้วการ์ดใบนี้ผมเคยอยากได้เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ยังอยากได้อยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยได้ครับ แต่ราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,600 เยนครับ แต่สวยนะครับ เพราะว่าเป็นการรวมแก๊งของ Crocodile เลยนะครับ นี่ครับคิดถึงมากๆเลยครับ โอเค อย่างน้อยก็ถือว่าถูกรางวัลแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซองก่อนนะครับ นี่ครับใส่ซองมาแล้วเรียบร้อยครับ ทุกคนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แต่การ์ดราคาเท่านี้ไม่ต้องใส่เคสแข็งก็ได้นะครับ เนี่ยครับใส่แค่นี้ก็พอครับ แล้วก็ได้มาแล้วครับ ถูกรางวัลใหญ่ครับ แหม มาใบที่ 9 เลยนะครับ ผมเหลือแค่ซองเดียวเท่านั้นเองครับ ซองเดียวก็ยังให้ลุ้นได้นะครับ มาลุ้นกันครับทุกคนหวังว่าจะมีรางวัลใหญ่ออกมาอีกนะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรครับ หรือว่าจะเป็นด้านนี้ครับ อุ๊ย วิงไหมอะ เหมือนจะแอบเหลือบๆนะครับ มาลุ้นนะครับทุกคน 1 2 3 ชึบ ไม่ใช่นะครับ เป็นการ์ด UC ธรรมดาครับ ของมิโนโคอาล่านะครับ ไม่ใช่เป็นการ์ดถูกรางวัลครับ แล้วนี่ก็คือการ์ดทั้งหมด 10 ใบจากการสุ่มฉลากครั้งละ 500 เยน 10 ซองในวันนี้ครับ การ์ดที่ดีๆหน่อยก็จะมี 3 ใบนี้นะครับ มีการ์ด Secret ของวีวีนะครับ การ์ด Parallel SR ของเพรุนะครับ แล้วก็การ์ด Leader Parallel ของ Crocodile ครับ ไม่เป็นไรครับทุกคนเรายังมีให้ลุ้นอีกนะครับ2ซองครับ เป็นการ์ดซองละหมื่นครับ มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้การ์ดดีๆหรือเปล่าครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูไฮไลท์ของวันนี้กันครับ ก็จะเป็นการ์ดซองละหมื่นนะครับ ผมได้มาทั้งหมด2ซองครับ 20,000 เยนนะครับ แพงมากๆเลยครับ หวังว่าจะมีการ์ดที่ถูกรางวัลนะครับ อะไรก็ได้ครับ แต่ถ้ามาเป็น comic ได้เนี่ยผมจะดีใจมากๆเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันดีกว่าครับทุกคน โอ้โห ใจเต้นมากเลยนะครับ มือสั่นเลยครับ เพราะว่าแพงนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ถูกรางวัลใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ก็มีเจ็บเหมือนกันนะครับ น่าจะขาดทุนเป็นหมื่นเลยครับ โอ้ มันใส่มาเป็นซองสีเงินแบบนี้นะครับ แล้วข้างในมันมีการ์ดที่ใส่ซองมาด้วยครับ แล้วก็ โอ้ เห็นเป็นวิ้งวิ้งแล้วครับ มีการ์ดทั้งหมด2ใบนะครับ เดี๋ยวเราดึงการ์ดออกมาก่อนแล้วกันครับ โอเค ผมคิดว่าการ์ดที่แพงน่าจะอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดธรรมดาครับ ใช่จริงๆด้วยครับ มาครับ เรามาดูซองแรกกันก่อนดีกว่าครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ <laughs> เป็นการ์ด SR Parallel ของซาโบจากการ์ด OP5 รอบล่าสุดครับ แล้วผมมีใบนี้แล้วด้วยครับทุกคน แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวขอไปดูราคาแป๊บหนึ่งนะครับ ไปเช็คราคามาแล้วครับทุกคน การ์ดใบนี้ราคาอยู่ที่ 1,600 เยนเท่านั้นเองครับ นั่นหมายความว่าผมขาดทุนไปแล้ว 8,400 เยนนะครับ โอ้โห เจ๊งนี่คือเจ๊งหนักเลยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นหนึ่งใบที่ไม่ถูกรางวัลครับทุกคน โอ้ย ถ้าใบนี้ไม่ถูกรางวัลอีกนี่คือจบเลยนะครับ วันนี้ก็คือเจ๊งแบบมหาศาลครับ นี่คือความน่ากลัวของการสุ่มการ์ดซองละ 10,000 เยนนะครับทุกคน มาครับ แล้วยังมีอีกซองหนึ่งครับ อย่าเพิ่งหมดหวังครับ มันต้องมีการ์ดดีๆออกมาบ้างแหละครับทุกคนครับ 10 ใน 50 นะครับ มาครับ เราดึงออกมาก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะเหมือนอันที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการ์ดธรรมดา 1 ใบ แล้วก็การ์ดที่ใส่ซอง 1 ใบนะครับ การ์ดที่ใส่ซองอยู่ด้านหลังครับ แสดงว่าการ์ดธรรมดาอยู่ด้าน อุ้ย ทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับ เฮ้ย มันเป็น comic อะ เป็น comic แน่ๆครับ โอ้ย โอ้ย ตื่นเต้น เดี๋ยว ขอพักหายใจแป๊บนึง ขอพักหายใจแป๊บนึง มือสั่นแล้วครับ แป๊บนึงครับ ทุกคนครับ มันเป็นการ์ด comic ครับ แล้วถ้าเกิดทุกคนยังจำได้เนี่ย ในล็อตนี้นะครับ มีการ์ด comic อยู่ 3 ใบครับ นั่นก็คือ comic ของลอครับ ของลูฟี่นะครับ แล้วก็ของคิดโดนะครับ ซึ่งของใครก็ได้ครับตอนนี้ เพราะว่าแพงหมดเลยครับ โอ้ย มาครับทุกคน มาลุ้นกันครับ มาครับ หนึ่ง สอง สาม ชึบ โอ้ย ทุกคนครับ เป็นการ์ด comic ของคิดนะครับ แล้วใบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 60,000 เยนครับ ผมจับมาแค่สองซองเท่านั้น ไม่น่าเชื่อว่าจะได้การ์ดที่เป็นการ์ดที่แพงที่สุด 3 ใบของล็อตนี้เลยครับ เดี๋ยวครับทุกคน ผมขอไปใส่กรอบก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะพังก่อนครับ โอเคครับทุกคน ผมใส่เคสแข็งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราต้องใส่เป็นเคสแบบนี้เลยครับ ถึงจะคู่ควรกับการ์ดราคา 60,000 เยนใบนี้เลยครับ แหมสวยมากๆเลยนะครับทุกคน มีความเห็นยังไงกับการ์ดใบนี้บ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับ ผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ด comic ที่อยากได้ที่สุดด้วยครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ ได้ใบนี้มาใบเดียวนี่คือ ลืมความเกลือทั้งหมดที่ได้มาก่อนหน้านี้ 11 ใบเลยนะครับ แล้วต้องยกให้การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ดีที่สุดในวันนี้เลยครับ ทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วนี่ก็คือการ์ดทั้งหมด 12 ใบที่ผมได้มาจากการสุ่มการ์ด 12 ซองในวันนี้ครับทุกคนชอบแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไปช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะเห็นผมไปสุ่มการ์ดราคาแพงๆแบบนี้อีกนะครับ ก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วผมก็จะเอาคลิปแบบนี้มาให้ดูอีกเรื่อยๆเลยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย